มา ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็ <coughs> เอาสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผม เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับผมเนื้อหามวลสารฮะ พระองค์นี้ก็ อายุ คงจะราวๆ150 ปีขึ้นนะครับผม อันนี้เป็นทิมใหญ่นะครับผม เป็นทิมใหญ่วัดระฆังนะครับ อันนี้เขาเรียกอกกระบอกนะครับผม ติด1 ใน 4ของหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับผมที่ เป็นยุคของ สุดท้ายนะครับผมของ สมเด็จพระจารย์โตนะครับผมที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นทิมที่มีความสวยงดงามมากๆนะครับผม เดี๋ยวผม ส่องดูมวลสารเนื้อหานะครับผมว่า ครับ พระองค์นี้ก็จะมีความ เนื้อหาก็จะมีความหนึกนุ่มนะครับผม คราบแคนไซต์ก็ จะเกาะกันเป็น ก้อนๆนะครับผม เขาเรียกว่า พระผ่าน การเวลามาอย่างยาวนานนะครับผม ครับเนื้อหามวลสารฮะ องค์นี้ก็มีเขาเรียกว่า ออก แตกลายงานะครับผม ดู หน้าพระทักษ์ของท่านนะครับผม ก็จะเป็นกังใสนะครับจะมีความ ชัดอยู่นะครับผม ครับ ครับลักษณะเนื้อแบบนี้ก็ ครับ จะเป็นคราบแคนไซต์ครับจับกันเป็นก้อนๆนะครับผมแล้วก็หนึกแน่หนึกนุ่มนะครับผม เนี่ย ครับคราบมวลสารต่างๆนะ พระนี้ก็ ด้วย เนี่ยฮะ นี่ครับ เนื้อหามวลสารก็ วัตถุหลักก็เป็นปูนเปลือกหอยนะครับผมผสม มวลสารต่างๆนะครับผงพุทธคุณ ผงอิทธิเจนะครับผม การพูบนะฮะ หรือว่านนะครับผมเนื้อว่านต่างๆนะครับผม ก็ พวกเรานะครับผม ศึกษาความเก่าฮะ การวิธีการสร้างและวัตถุต่างๆที่สมเด็จพระจารย์โตนะครับผม ได้เอามา สร้างเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผม แล้วก็ความ การเวลายาวนานผ่านมา150กว่าปีนะครับผม สมเด็จวัดระฆังก็จะไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับผม บางองค์ก็ หนึกนุ่มนะครับผมบางองค์ก็แก่ผงพุทธคุณบางองค์ก็ คาบแคนไซต์นะครับผม ระเบิดออกมา พวกองค์พระนะครับผม องค์นี้ก็ด้วยการผ่านการเวลานะครับผม ผ่านการเวลามาอย่างยาวนานนะครับผมก็ คาบแคนไซต์ก็จะตก เป็นกังใสนะครับผมตกผลึกกันเป็น จับกันเป็นเนื้อเดียวกันเป็นก้อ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 นนะครับกลายเป็นเนื้อที่ มีความหนึกนุ่มนะครับผม ครับผม นี่ฮะ ตรงนี้แตกลายงานะครับผม นี่ครับ ส่องดูดีๆก็สังเกตนะครับผม สังเกตองค์พระก็ มีหลายมิตินะครับผมธรรมชาติ นะครับผม ดูข้างหลังก็ จะมีเม็ดมวลสารต่างๆนะครับผม ชัดนะชัดไหมครับผม นี่ฮะ ครับคาบแคนไซต์นะฮะ จับกันเป็นก้อนๆแล้วก็แยกกันหมวดหมู่ครับสีโทนสีจะต่างๆนะครับผม โทนสีนะครับ มีเหลืองขาวนะครับผมขุ่นเน่านะฮะ นี่ครับผม ครับพระจะหลายมิตินะครับผม แต่สมเด็จวัดระฆังนะครับผมจะไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับผม ก็แล้วแต่การเวลาเนื้อหามวลสารต่างๆนะครับผม ครับ ส่วนตำหนิทีมทรงก็คงจะไม่เป๊ะนะครับผม ก็ให้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับผม พระสมเด็จเหมือนกันนะตำหนิเหมือนกันก็ตีไว้เป็นพระโรงงานนะครับผม ทุกวันนี้ก็หลอกกันไม่ได้แล้วนะครับ องค์นี้ไม่ ได้ซื้อมาหลักล้านนะครับผม ซื้อหลักร้อยฮะ ครับ ซื้อหลักร้อยนะครับผม นี่ฮะ ดูเนื้อหาเดี๋ยวผมให้ดูมวลสารนะครับเดี๋ยวผม ซูมให้ดูมวลสาร นี่ฮะมวลสาร กับผงพุทธคุณนะครับปูนเปลือกหอยอันนี้ครับ นี่คือ มิติฮะ เนื้อหามวลสาร ผงพุทธคุณนะครับผม โดยแกนหลักก็คือ ใช้ ปูนเปลือกหอยนะครับผมเป็นมวลสารสำคัญ วันนี้ก็ เอาพระสวยๆนะครับผมเอาพระสวยๆสมเด็จวัดระฆังนะครับผม เอาเนื้อหามวลสารความเก่าฮะความแก่งของเนื้อ ความหนึกนุ่มนะครับผม ครับสมเด็จวัดระฆังก็ ดูไม่ยากนะครับผม แต่ที่มันยากก็คือพวกเราเนี่ยครับไปตกใจราคากันนะครับผม ไปตกใจราคา ถ้าเราแยกพระโรงงานกับพระ แท้ได้นะครับผม เราก็เช่าหาในราคาหลักร้อยหรือหลักพันต้นๆนะครับผม ไม่จำเป็นต้อง จะเช่าหาราคา10 ล้าน 20 ล้านนะครับผม เอาวันนี้ครับผมก็ เอาความคลาสสิกเอาเนื้อหามวลสารต่างๆนะครับผม มา แลกเปลี่ยนความรู้นะครับผมเนี่ย ครับโทนสีขององค์พระนะครับผมฮะ มันจะหลากหลายหลายมิตินะครับผม มันจะไม่สม่ำเสมอกันนะครับผมก็ไป เหลือง เนื้อเหลืองเนื้อเน่าเนื้อเทาเนื้อขาวฮะองค์พุทธคุณต่างๆนะครับผม เนี่ย ไม่รู้ชัดเจนหรือเปล่านะ วันนี้ก็ เอาความ สุดยอดของสมเด็จวัดระฆังนะครับผมองค์นี้ก็ผ่านการล้างอย่างหนักเหมือนกันนะครับผมกว่าจะมาถึงมือเรา ครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ